ทอดกุ้งครับ <laughs> กุ้งใหญ่ครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ กุ้งใหญ่ครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับ พู้นล่ะ ตัวบักใหญ่เลยครับ อื้อหือ <laughs> ตัวใหญ่หรือตัวน้อยพี่น้อง เบิ่งกุ้งครับผม
กุ้งชุบแป้งทอด
กุ้งชุบแป้งทอด จะไม่ทอด ไม่เป็นแผ่นเลยนะครับ เป็นตัว เป็นตัวเลย มันตัวใหญ่กว่า นี่ครับ เอา มาเนี่ย เอา จวด จวด เอ้ย เบิ่งครับ เบิ่งครับ แม่ทัพ เอ้า มีตำบักแตง แล้วก็น้ำพริกกะปิครับพี่น้อง แล้วก็นี่ละทอดกุ้ง แล้วก็นี่ครับ ทอดไส้กรอก ทอดปลาทู ยังเหลืออีกอยู่ชุดหนึ่งพุ้นครับพุ้น ช่างใหญ่กำลังจัดการอยู่ครับ เตรียมตัวครับ ตำบักหุ่งครับพี่น้อง เอ้ย ตำบักแตง โอ้ยเนาะ เว้าผิดเว้าถูกเด้อพี่น้องเอ้ย
ย่านเขาแซ่บ
เออ นี่ครับ ทอด
เคลียร์ เคลียร์
เคลียร์ เคลียร์เข้ามาครับ ช่างใหญ่บอกว่าเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ว่าซั่น กุ้งมันโตบ่ใหญ่ครับพี่น้อง มันโตแบบว่าตัวน้อยๆ เนาะ
มันบ่ค่อย
มันก็เลยจักสิเฮ็ดหยังกินครับ ต้องทอดแนวนี้ครับ อยากกินกับน้ำพริกกะปิคือเป็นตาแซ่บเลยครับพี่น้อง กุ้งตัวน้อยครับ นี่ครับ กุ้งคนจนครับ กินบ่ตัวใหญ่คือเขาเลยครับ กินตัวน้อยๆ ครับ บ่มีทรัพย์สินซื้อคือเขาครับ บ่มีเงินครับพี่น้อง เงินฝากไว้
อยู่แต่บ่ซื้อ
เงินฝากไว้ธนาคารนะครับ กินตัวน้อยๆ ก็พอ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ คือสิแซ่บ กินตัวใหญ่หลายมัน โอ้ จักสิว่าแนวใดครับเนาะ แล้วแต่ผู้มัก มันคันคอครับ กินตัวใหญ่ กินตัวน้อยๆ มันบ่คันคอเลยครับ มันแซ่บ แม่นบ่พี่นาง แซ่บ แซ่บโลดนะครับ โอ้ ยังมีแนวแก้นำแฮงแซ่บนะครับ เอ้ย พู้นน่ะ โอ้ย จวดพี่น้องพู้นน่ะ
เปิดประตูออกมาดู
ยังเหลืออีกอยู่นะครับ เอ้ย ช่างใหญ่ให้นะครับ ต้อง เออ น่ะ เห็นบ่ ช่างใหญ่เพิ่นให้นะครับ ช่างใหญ่ต้องบ่ได้เลยครับ ข้าวกุ้งใช่ไหมอีกละกูว่า เออ
เขากินเป็นแป้ง
เออ โอ้
อันนั้นเขากินเป็นตัวกุ้ง
บ่
เออ
เป็นกระใสติ
แม่น
คือสิ
อันนั้นมันกินแป้ง
คือสิเป๊กเร็ว เมาเร็วเสียบัดนี้ ได้จักเป๊กเหรอ
บ่ได้กินข้าว
เขาบ่ได้กินข้าว โอ้ยเนาะ หาทางมานี่เนาะ พี่น้องเอ้ย หาทางมาเว้าแหม บ่ได้กินข้าวเพิ่นว่า
กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
เออ เหงื่อแตก เหงื่อแตก โอ้ย เอาแล้วครับพุ่นน่ะ
มันฮ้อน
<laughs>